สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับ วันนี้อากาศโปร่งใสนะพี่น้องนะครับเนาะพาท่านผู้ชมครับ มาหาเซียนทองนะพี่น้องครับเซียนทุกที่ทุกคนมองข้ามพี่น้อง แต่ว่าตัวเลขของพ่อเพิ่นนี่ เข้าเนาะครับเนาะแทบทุกงวดนะครับท่านผู้ชมครับมื้อนี้มาหยังนะพี่น้องนะครับ จะพา FC แฟนคลับทั้งช่องนะครับ มาชมเลขดับของพ่อเซียนทองพี่น้อง เลขดับพ่อถือว่าดับดี ดับอยู่ นะครับ งวดนี้นะครับเนาะ ครับจะลงให้ FC ให้ท่านผู้ชมได้ชมกันนะครับ สูตรเลขดับของพ่อเซียนทองพี่น้อง งวดที่ผ่านมาครับ พ่อเซียนทองครับ30ล่างตรงๆเนาะพี่น้อง งวดก่อนกับ72ครับเข้ามานะครับ ทุกงวดพี่น้องแต่ว่า FC ครับ บ่ค่อยให้ความสนใจปานใดครับบ่าวเฒ่าว่าครับตัวเลขของพ่อเซียนทองนี่ เขาดีเนาะพี่น้องนะครับเนาะเลขดับพ่อกระดับดี ครับมื้อนี้มาบ้านพ่อเซียนทองครับพาท่านผู้ชมครับมาเบิงสูตรเลขดับพ่อเซียนทองนะครับแล้วก็จะพามาย้ำตัวเลขของพ่อเซียนทองนํนะครับของงวดวันที่1กรกฎาคม 2566 ครับ ทางยานพอออกไปหน้าอยู่มื้อนี้ <laughs> เข้ามาเลยที่พ่อจังหวะพอดี
ไปแล้วเขาว่า หาคนเฮ็ดหน้าผู้เฮ็ดว่าสิเฮ็ดบัด
เอาสวัสดีครับพ่อ
เออวันเดียว
ครับเอาจังไหนผู้สิเฮ็ดแค่เจ้าบ่เฮ็ดบ่
บ่เฮ็ดบอกป้าว่านนี่
เอาบ่เฮ็ด
มันพ่อดำแล้วก็บ่เฮ็ดเอื้อนจักเขาเป็นหยังมันโกเล่น
ตาตกกาตกไว้แล้ว
ตกเลยมันจะมีดำเท่าไหร่
กาพ่อดำแล้ว
พ่อล่ะ
โอ้
หลายขวบ
เอา
เป็นอาทิตย์ล่ะ
จากไรแล้วพ่อ
ว่างหาหกไร่
หาหกไรเนาะพ่อเนาะ นะครับเอาเดี๋ยวจะมามื้อนี้พ่อจะมาเบิ่งสูตรเลขดับ จะลงให้ FC เพิ่น นะครับบาเถาว่าเห็น ดับนี่ดับ ดับอยู่ดับดีเนาะพ่อ
ว่ามันอย่างนั้นละปีนึงก็จะพวกเกินหางวดดอกคันเขาคัน
คันบ่ยูนบ่
บ่อยู่ล่ะ
อืม
สวัสดีค่ะพ่อ
เออว่าดีก็ให้เขาเจ้าอัน ไล่เบิ่ง
ครับผม
เด็กล่างออกตัวเลข
อ่า
ถอยออกมา
ครับ
มันบ่มีอันนั้นเนาะมันมีบ่มีอันเลี้ยงเบอร์
ครับ
ถ้าเลี้ยงเบอร์มันสิบอกอันนั้นเลย
จะไล่สูตรให้เบิ่งได้บ่พ่อ
ไล่เบิ่งนะ
เอานี่พี่น้อง อันนี้ตัวเลขของพ่อเซียนทองครับ
ไล่ย้อนคือหลัง
อันนี้ของพ่อนี่เข้าตลอดได้อพี่น้องเด้อจังว่ามาย้ำว่าพ่อนี่ถือว่าเป็นเซียนแท้ผู้หนึ่งนะครับนี่ล่าง 30 ตรงๆนะครับ ให้พ่อจับไว้ให้นะครับ ผมจะได้แคป ครับผมเอาพ่อหันหน้าให้ผมนะ ครับ เอาขอบคุณครับพ่อนะครับเนาะแล้วก็ชุดที่พ่อให้ต่องวดให้มาแล้ว นี่ครับผม เดี๋ยวเบาเถามันนี่จะลงเลขดับพ่อเพิ่นให้นี่ครับ ชุดต่องวดวันที่ 1 กรกฎาคม 2566 บนวิ่ง 5 กับ 6 กับเด่นที่ 5 9 5 9 6 4 5 4 6 กัน 85 ชุดล่างนะครับ เด่น 9 กับ 0 นะครับเนาะดับ 9 เหลือ 0 ตัวเดียว 20 30 50 60 กัน 40 30 อันนี้ชุดที่พ่อให้ต้องงวดกับเดี๋ยวมื้อนี้กับบ่าวเฒ่าจะลงเลขดับของพ่อให้เพื่อเอาไปเบิ่งนะครับเนาะเป็นดับตามสูตรเด้อพี่น้องเด้อครับแต่ว่ามีโอกาสมานะพ่อเนาะครับเป็นเพียงแค่สูตรเอาพ่อจดไว้ใส่
อยู่
เดี๋ยวให้ผมเบิ่งนะ
เทิงเงื่อนอยู่
ครับผม ถ้าเบิ่งสูตรเลขดับพ่อเพิ่นนำกันท่านผู้ชม พอว่าปีหนึ่งนะครับเนาะถ้าดับบ่อยู่กับประมาณหางวดนะครับปีหนึ่งก็โอ้ ครับหลุดค่าดับอยู่แค่หางวดก็ถือว่า ดับดีอยู่ท่านผู้ชมนะครับเนาะ พ่อเพิ่นกำลังย่างแปลวสูตรมาให้เบิ่ง โชคดี <laughs> พอเพิ่นมา คนเฮ็ดหน้านะครับว่าจะเฮ็ดบ่เฮ็ดกากับพ่อดำแล้วพี่น้องช่วงนี้เป็นช่วง หนาหน้านะครับท่านผู้ชมครับหน้านาช่วงนี้ดำหน้าครับบ้านเฮาบ่หวานกระดำ ครับส่วนมากเพิ่นจะดำเอา นะครับ อากาศดี นะครับผม จังว่าแหละพี่น้องครับเลยมื้อนี้นะครับเนาะครับเห็นบ่าวเฒ่าก็เห็นมา 2-3 งวดแล้วครับเลขดับของพ่อเซียนทอง นะครับเห็น
คันดับล่างดับเป็นตัวนั้น เอาดับถอย
ดับถอย
เอาเลขล่างที่ต้องออกอัน เรียกอะไร
คือ จังงวดเมื่อกี้นี่นะพ่อเนาะ30 ถอยลงมาก็จะเป็น9
30 นั่นล่ะ
เอาหลักหน่วยคือ0นี่
0 ถอยถอย
ถอยลงมา ถอยแต้มลงมา
ถอยแต้มลงมา
0ถอยแต้มลงมาก็จะเป็น9ล่างคือดับ9 ดับล่างแต่ว่าผมเห็นมีชุดเต็มไหมพ่อเขียนไว้ชุดเต็ม
นั่น เต็มมันต้อง เรียกเลี่ยงนะ
เลขเลี่ยงเอา อันใดบนอันใดล่างพ่อใช้อาทิตย์งวดนี่ที่พ่อเขียนไว้ ผมจะเขียนให้ FC เพิ่น เดี๋ยวผมจะลองให้ FC เพิ่นที่พ่อเขียนว่าชุดดับบน นี่พ่อ
นี่บ่นี่ล่ะนี่
นี่
ตั้ง30นี่เลขนี่ไล่ลงมาที่ดอกอันนี้ มันก็บ่ค่อย มันก็ดับนั่นอยู่
นี่
ตั้ง30นี่ก็ 3แล้วก็4
ครับ อ๋อไล่ลงมา
ฮอด 3แม่นบ่ล่ะนี่
ครับ
3ก็ไล่ขึ้นมาบัดนี้
ไล่ขึ้นมานี่ อ๋อ
ตัวนี้บ่เอาตัวตั้งนี่
ครับ
นี่ซุมนี้ดับเบิดนี่
ก็คือไล่ลงมามันบอก
นั่นล่ะ
อ๋อ
คือจัง3นี่30นี่ไปฮอด3นี่
ครับท่านผู้ชมเดี๋ยวบ่าวเฒ่าจะ
อันสูตรบนคือกันนี่
ให้พ่อเขียนให้ได้ป่ะอยู่นี่พ่อเอา พ่อเขียนนี่30ตั้งมา2แถว
ตัวถือบ่งามเด้อ
พ่อเป็นยังพ่อ ครับ
ตั้ง
30ตั้งมันบ่พ่อ
30มันบ่นี่
ครับ
แค่3แล้วก็4
4ไล่ลงมา ครับ
5 6
ครับ
7 8
อันนี้เป็นสูตรเลขดับเนาะค่ะ
9 0
ครับ
1 2 3
ครับ4
4 5
5
6
6
7
7
แปด
8
เก้า
9
ศูนย์
0
หนึ่ง
1
สอง
2
สาม
3อันนี้เป็นดับบนหรือดับล่างพ่อ
ดับล่างนี่
ดับล่าง
เอาเลขล่าง
เลขล่างอันนี้พ่อเขียนล่างไว้ให้นะครับผมนี่ล่างเอาบนพ่อทั้งนี้
บนบ่
ครับ
บนออก
72ครับผม72ตั้งได้พี่น้องเด้อครับ
เจ็ดแล้วก็แปด
8ไร
เก้า
9
ศูนย์
ครับ
หนึ่ง
1 2 3 4 5
หก
6
เจ็ด
7ครับ
แปด
8
หน่วย
9 0
หนึ่ง
1 2 3 4 5
ห้า
6
เจ็ด
7อ้าวนี่ท่านผู้ชมเป็นสูตร
เลี่ยงขึ้นเลี่ยงลงที่โลกนี่
ครับเหล็กเลี่ยงขึ้นเลี่ยงลงก็ซื้อคือง่ายๆเนาะพ่อ
ง่าย
สูตรง่ายๆนะครับเนาะ
ที่อันดับเป็นตัวอันนั่นก็
ดับเป็นโตดับล่างคือดับเก้า
ดับเก้า
เก้าดับล่างท่านผู้ชม
งวดก้อนออกหยังงวดฟาดไปมันล่างไหม
งวดก้อนล่างมันออกเอานี่พ่อจะเฮ็ดงวดเก่าให้เบิ่ง
งวดก้อนมันแม่น
ออก09
09แม่นบ่
แมน09ล่างงวดที่ผ่านมา
ศูนย์ถอยแปดนี่ถอยลงมาแปดนี่
ครับ
แปดมีล่าง
แปดบ่มีล่าง
ให้พวก FC เอาชื่อเรียงเบอร์มาไล่ย้อนขึ้นหลังปีนี้
เอาแหละพอลองเฮ็ด09ไอ้เฮ็ดเต็มๆสูตรนี่ลงไปมึงดูพ่อนี่เฮ็ดแบบสูตรนี่09
เฮ็ดแบบนี้
นี่เฮ็ดแบบ30นี่พออะไรลงไปนี่เออตรงนี้ผมจะเบิ่งว่าให้
โอ้
FC เพิ่นว่างวดที่ผ่านมามันดับ
เก้าแม่นบ่
ดับอยู่บ่
เก้าแล้ว
หนึ่ง
หนึ่ง
ครับ
สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์หนึ่ง
1 2 3 4 5 6
เจ็ด
7 8
เก้า
9 0อ๋อเนาะพ่อเนาะกับบ่มีเนาะพ่อเนาะดับอยู่นี่ครับชุดล่างครับพ่อเพิ่นไล่เบิ่งงวดที่ผ่านมาครับเพราะว่าล่างออก30ครับนี่เป็นชุดล่างที่เพิ่นพ่อไล่มาครับ
เอาล่างตั้งไว้ออกตัวเลขตั้ง
แต่ว่าถ้าดับสูตรพ่อนี่ดับเก้าล่างถอยลงมา เนาะพ่อเนาะ
นั่นล่ะ
งวดที่ผ่านมาก็ถือว่านี่ครับ ดับอยู่
ดับ 8
บ่มีล่าง
30 นะ
ครับ บ่มีล่าง เอางวดนี้พี่น้องครับ เลขดับมาแล้วของพ่อเซียนทองครับ เลขดับนะครับเนาะ อันนี้ดับ
ก็ถือว่านำ 0770 มันดับแล้ว
ครับ
<laughs> ศูนย์มันดับแล้วล่างนะ
ค่ะ แต่ว่าดับล่างเป็นบนได้เป็นบ่พ่อ
ไปบนได้
ค่ะ
มักบนก็อ่านใส่บนเลย ล่างหรือว่า
ดับพ่อเซียนทองพี่น้อง
ค่ะ
นะครับผม
มันก็มี มันก็พามาอยู่ดอก
โอ้ ว่าคือ 70 คือดับของผมเนาะ 7007 บนคือ 0550 นะพี่น้องนะครับเนาะ ครับ ถ้าดับล่างตัวเดียว ดับ 9 เนาะพ่อ
ดับ 9 ให้เอฟซีไล่ย้อนขึ้นหลังเบิ่ง
ค่ะ
ดับ 9 ล่างนะครับเนาะ สูตรถอยนะครับท่านผู้ชม
ปีหนึ่งจะหลุดประมาณจักเทื่อบ่คะพ่อ
นี่ครับ สูตรถอย พ่อเพิ่นเอา 09
หาเทื่อไป
09 งวดที่ผ่านมา 09 ถอยลงแต้มหนึ่งนะครับ ดับ 8 งวดนี้ 30 ถอยลงแต้มหนึ่งครับ ดับ 9 ล่าง ถ้าดับตัวเดียวเด้อพี่น้องเด้อครับ ถ้าดับคู่ตามนี้นะพี่น้องนะครับ ชุดล่าง 43 52 61 70 89 98 07 16 25 34 ชุดดับล่างครับ เป็นเพียงสูตรคำนวณครับ มีโอกาสมานะครับ เห็นบ่าวเฒ่า ครับผม ชุดบนครับ ชุดบนตั้ง 72 ชุดล่างตั้ง 30 นะพี่น้อง ตั้ง 72 แล้วก็ไล่เพิ่มมานะครับ ชุดบนครับ
ให้มาฮอด 7 คือเขานี่
ครับ ให้มาฮอด 7 เท่ากับโค้งขึ้นไปมาพ่อ
นั่นล่ะ
มี 87 96 05 14 23 32 41 50 69 ก็คือ 6996 พี่น้อง 87 78 32 23 50 05 41 14 นะครับเนาะ
9669 ก็ดับอยู่นี่
ครับ
คันไผมักก็ถือไว้
ห้าคู่ ดับห้าคู่บนล่างพี่น้อง
ค่ะ
คือดับ 50 ผมเนาะพ่อเนาะ นะครับผม เอาแคปหน้าจอนี้เลขดับพ่อเซียนทองพี่น้องนะครับ นี่แหละก็ชุดต่องวดพ่อเซียนทอง
50 มันก็ลงล่างได้
ครับ
ค่ะ
50 นี่ครับ 50 เห็นบ่พ่อเซียนทองเพิ่นเด่นล่างได้นะครับ มาล่างได้ครับ 07 นะครับ ไปเด่นบนได้ ไปเด่นบนได้พี่น้องครับ ไปบนได้นะครับเนาะ อาจจะดับล่างแต่ว่าอาจจะไปบน
เป็นสันตัวจัก
เอางวดนี้
ล่างคือล่าง บนคือบน บนนะ
นะพ่อเนาะ
ค่ะพ่อ
ลงเลขดับพ่อเซียนทองให้เอฟซีนะครับท่านผู้ชมครับ ก่อนมาทั้งปีหนึ่งถ้าดับบ่อยู่ก็หางวดนะครับ อันนี้ชุดที่พ่อเซียนทองให้ต่องวดนะครับ อันนี้งวดที่ผ่านมา 30 ตรงๆ พี่น้อง ล่างเป็นล่าง งวดนี้แคปไปนะพี่น้องนะครับ
72 เลยหรอกงวดก่อน
นะพ่อเนาะ เอาขอบคุณพ่อเซียนทองครับท่านผู้ชมครับ
ขอบคุณค่ะ
พ้อกันคลิปหน้าครับ พ่อ
หลายๆ ก็ให้โชคดีทุกคน
ค่ะ
ครับพ่อ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีครับ